สวัสดีค่ะวิดีโอคลิปนี้ดิฉันต้องการที่จะชี้ให้เห็นความแตกต่างระหว่างความรู้ทางโลกกับทางธรรมจะเห็นอย่างชัดเจนว่าความรู้ที่แท้จริงของจักรวาลเนี่ยก็ต้องมุ่งไปสู่ความรู้ที่เรียกว่าสัจธรรมสูงสุด ซึ่งพระพุทธเจ้าเรียกว่าพระนิพพานหรือที่ดิฉันเรียกว่าผัสสะบริสุทธิ์ซึ่งเป็นความรู้ที่พระพุทธเจ้าเนี่ยได้ค้นพบในคืนที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้ฉะนั้นเป้าหมายชีวิตของเราที่ถูกโยนเข้ามาในโลกนี้เนี่ยก็เพื่อที่จะค้นให้พบสัจธรรมอันสูงสุด แต่ความรู้ด้านนิพพานเนี่ยเป็นความรู้ที่ได้จางคลายไปจากสังคมโลกแม้ในสังคมชาวพุทธก็ตามฉะนั้นจึงไปให้ความสำคัญต่อความรู้ทางโลกซึ่งภาพนี้เนี่ยชี้ให้เห็นชัดว่าความรู้ทางโลกนี้ไม่มีอะไรมากไปกว่าเป็นความรู้ที่เกิดเบื้องหลังกำแพงคุกชีวิตเป็นความรู้ที่ตั้งอยู่บนรากฐานของความรู้ที่ผิดพลาดของทางฝ่ายตะวันตกที่คิดว่ามนุษย์เนี่ยมีเพียงตัวกายซึ่งดิฉันเรียกว่ามีหนึ่งขันธ์แล้วก็มีห้าอายตนะในขณะที่ความรู้ของพระพุทธเจ้าเนี่ยตั้งอยู่บนข้อเท็จจริงที่ว่ามีห้าขันธ์และหกอายตนะซึ่งเป็นความแตกต่างมากทีเดียวฉะนั้นความรู้ทางโลกเนี่ยจึงเป็นความรู้ที่เตรียมมนุษย์เนี่ยเตรียมเยาวชนของเราเนี่ยให้ออกมาเข้าสู่ตลาดการแข่งขันแรงงานเพื่อที่จะหาเงินในอนาคตทั้งสิ้นในขณะที่ความรู้ทางธรรมหมายถึงการเตรียมตัวมนุษย์เนี่ยให้เดินออกจากคุกชีวิตเพื่อพบสัจธรรมสูงสุดเพื่อไปสู่การพ้นทุกข์ทางใจเนี่ยอย่างถาวรจึงเป็นความแตกต่างที่เปรียบเทียบกันไม่ได้เลยฉะนั้นความรู้ทางพุทธศาสนาของเราจึงได้เปรียบในข้อที่ว่าเรามีทางสายเอกแล้วก็ทางสายตรงที่จะพาเราแหกคุกชีวิตถึงนิพพานหมดความทุกข์ใจหมดความกลุ้มใจอย่างถาวรและวิถีทางอันนั้นก็คือเรื่องสติปัฏฐานสี่วิปัสสนาหรือพาตัวใจกลับบ้านฉะนั้นใครที่ให้ความสนใจกับความรู้อันนี้แล้วไซ ก็จะสามารถพาตนเองเนี่ยไปสู่สัจธรรมสูงสุดซึ่งเป็นความรู้ที่สุดยอดที่สุดของชีวิตและของจักรวาลนี้แล้วก็เป็นเรื่องเดียวกับการแหกคุกชีวิตฉะนั้นการอธิบายเช่นนี้ก็หวังว่าท่านทั้งหลายคงสามารถที่จะแยกแยะความแตกต่างระหว่างความรู้ทางโลกกับทางธรรมออกได้ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ